ถอยกล้องออกไปนะคะครูเพราะ
ชีวิตใหม่ทั้งข้างในข้างนอก
ถอยกล้องออกไปนิดนึงเพราะว่ามันติดเก้าอี้ติดกับอันนี้นะคะครูมาดามปุ้ยขออนุญาตถอยกล้องออกไปนะคะ
อ้าว ได้ มีผลกับตับไหมคะเป็นสารสกัดดูดซึมทำงานทันทีไม่ถึงตับลูกไม่ถึงตับ ทุกคนดูสิ
อันนี้จะบอก
ไม่ถึงตับค่ะดูดซึมทำงานวันต่อวันไม่ถึงตับตับไม่ได้ทำงานไตยังไม่ได้ทำงานเลยนะคะทุกคนจากร้อยกว่าคุณมาดามปุ้ยค่ะโชว์ค่ะโอ้ว้าว
อันนี้บอกก่อนนะคะว่า เห็นไหมคะก้นเป็นก้นค่ะก้นก็ไม่ได้ลดนะคะทุกคนนี่พุงที่ใหญ่ๆพุงที่ใหญ่ๆค่ะหายไปหมดแล้วค่ะ
อืม อืม
นี่ค่ะ
สุดยอดตัวเหลือนิดเดียวอ่ะ
มั่นใจมากวันนี้เมื่อวานนี้
เอามาดามปุ้ยครูใช้คำนี้ตัวเหลือครึ่งเดียวอ่ะเหลือครึ่งเดียวอ่ะจริงๆเพราะเมื่อก่อนนี่เห็นแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะครูใช่ค่ะ
เห็นแล้วตอนเข้ามาตอนมาเริ่มกินใหม่ๆเนี่ยเห็นเลยตัวเหลือครึ่งเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนค่ะ
ใช่เหลือครึ่งเดียวค่ะ นะคะครูมาดามปุ้ยเนี่ยจะบอกเลยนะคะทุกคนเมื่อก่อนหน้านู้นที่ครูมาดามปุ้ยเนี่ยกินกินผลิตภัณฑ์ของพี่เขาแพงๆนะคะเพื่อลดน้ำหนักอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ออกกำลังกาย ตอนนู้นครูมาดามปุ้ยร้อยกับหนึ่งกิโลนะคะโอ้โหเหมือนหมูตัวหนึ่งเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วพุงนี่มันจะออกมาเหมือนพุงอาเซีย เลยนะคะทีนี้ ใช้เวลาลด ตั้ง ตั้งแต่สิบกว่าปีมาค่ะโหสิบกว่าปีเลยทีเดียวนะคะ เอ่อมันเหลืออยู่แปดสิบห้าแปดสิบหกตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะคะโคนะคะทั้งออกกำลังกายทั้งโอ้โหสิบกว่าปีค่ะจากร้อยหนึ่งกิโลมาเหลือแปดสิบห้ากิโล นะคะเล่นจนจนกล้ามเนื้ออักเสบค่ะไปเข้าเวทเข้ายิมเข้าอะไรจนกล้ามเนื้ออักเสบแต่ได้แค่นั้นค่ะครูแต่ไม่ได้ผิวได้อะไรเลยนะคะวันนี้สี่เดือนที่ครูมาดามปุ้ยนะคะเข้ามาอยู่ในบริษัทออนไลน์แล้ว
อ่ะ คุณมัสบอกน่าสนใจมาดามปุ้ยค่ะคุณมัสบอกน่าสนใจเดี๋ยวคุณมัสคะเดี๋ยวทักทีมงานแม่มดออนไลน์หรือใครทักคุณมัสไปก็ขอข้อมูลได้เลยนะเอ่อคนที่เป็นป่วยผู้ป่วยเมื่อกี้ถามเรื่องตับดีมากเลยนะคะเป็นเป็นความรู้นะคนกินอาหารเสริมเยอะบางทีเขาต้องให้เว้นระยะนะคะเพื่อที่จะให้ตับพักไตพักแต่ของแม่มดออนไลน์กินได้ต่อเนื่องเลยเพราะเป็นสารสกัดดูดซึมทำงานทันทีไม่ถึงตับถึงไตเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคไตคนที่เป็นโรคตับนะไปตรวจนะคะไปตรวจค่าตับค่าไตหลังกินดีขึ้นด้วยนะหลังกินดีขึ้นด้วยนะโอเคไหมคะเพราะเสริมเซลล์ซ่อมเซลล์ที่สึกหรอค่ะอ่ะคุณมาดามปุ้ยเชิญค่ะพอดีว่าคุณมัดจะขอตัวนะคะก็เลยบอกว่า
เข้ามา